Morning ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันค่ะที่โรงแรม กำลังรอลิฟต์จ้า เราอยู่ชั้น ชั้นที่ไหนอะชั้นที่สองเหรอ เราจะไปชั้นข้างล่างอะค่ะ เมนูมื้อเช้าของเราค่ะ เด็บก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ แล้วก็จะมี จะมีคาเรไลซ์และ
パパ、パパ、そこにいる。パパ、ほら、ほら。
ที่นั่งกินข้าวเช้าของเรา
เราพากันกินข้าวที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พากันเช็คเอาท์ค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ เป็นช่วงขากลับบ้านเลยค่ะ พอญี่ปุ่นหยุดสามวัน เราก็จะเที่ยว เที่ยวเก็บระยะช่วงกลับบ้านนะคะ ว่าระหว่างทางกลับบ้านมีอะไรให้เที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราจะไปศาลเจ้ากันนะคะ อยากไปไหว้พระไปขอพร เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าศาลเจ้าแถวแถวใกล้ๆโรงแรมแถวเนี้ยมีศาลเจ้าที่ไหนบ้าง เราก็ search ใน Google กันดูค่ะว่าศาลเจ้ามีอะไรใกล้ๆแถวที่แบบทางผ่านกลับบ้านเราบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ระหว่างทางก็พากันคุยเมาท์มอยเรื่อยเปื่อยก็มาเจอนี่ค่ะ เจอศาลเจ้านี้นะคะ เราก็เข้าเรามาแวะเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้เรามาศาลเจ้ากันค่ะ ข้างหลังนะคะดูเรามาศาลเจ้าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ คำนับสองครั้งแล้วก็เข้ามาข้างในกันค่ะ เต๊บ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูแดงทางผ่านเข้ามาตลอดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เห็นป๊าป๊าบอกว่าที่เนี่ย ถ้าเกิดช่วงเทศกาลคนจะเยอะมาก ช่วงปีใหม่ หรือว่าเทศกาลอะไรก็ช่าง คนจะเยอะค่ะ และที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ พอเราเดินมาข้างในก็กว้างขวางมากเลยค่ะ แต่โชคดีคือเรามาวันนี้คนไม่เยอะ เพราะเรามาตั้งแต่เช้าเลย พอเรากินข้าวจากที่โรงแรมเสร็จปุ๊บ เราก็พากันมาที่นี่เลยค่ะทุกคน เพิ่งจะเก้าโมงนะคะ เวลาที่เรามา เก้าโมงคนยังไม่เยอะ แต่พอตอนที่ขาเราจะกลับอะค่ะ คนทยอยมากันเยอะมาก ขนาดช่วงที่ว่าไม่ใช่เทศกาลนะคะ คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นที่ล้างมือนะคะ ล้างมือค่ะ เห็นป๊าป๊าบอกว่า 神社 ที่นี่ศาลเจ้าที่นี่นะคะ เป็นศาลเจ้าโชคลาภ ขอเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ ครอบครัวเราเลยมาขอโชคลาภเงินทองนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงเฮงปังปังเงินทองไหลมาเทมานะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยกันค่ะ ขอพรร่วมกันนะคะ เราก็ดูรอบๆที่ศาลเจ้าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตรงที่ว่าเราต้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าตรงบันไดนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปขอพรข้างบนค่ะ ใช้เงินหยอด คำนับสองครั้ง ตบสองครั้ง แล้วก็พอเราขอพรเสร็จก็คำนับหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้คือแบบประเพณีญี่ปุ่นนะคะ ตามที่ป๊าป๊าบอกมาค่ะ ตามที่คนญี่ปุ่นบอกมานะคะว่าทำแบบนี้นะ ให้คำนับสองครั้ง แล้วก็ขอพรตบสองครั้ง แล้วก็คำนับหนึ่งครั้ง นี่เป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ขอพรนะคะ ป๊าป๊าขอพร เดี๋ยวก็เป็นให้เต็ปขอพร แล้วก็เป็นมาม้าเป็นแม่ขอพรค่ะ ขอให้โชคลาภไหลมาเทมา เงินทองไหลมาไม่ขาดสายค่ะ
あ、で、これをして。で、終わったらいちで。で、投げて。お金投げて。にかい、いち、に、さん。
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่บูชาเครื่องรางของขลังของคนญี่ปุ่นค่ะ ว่าเราต้องการจะเอาเครื่องรางของขลังอะไรไปบูชานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든.